ทุกคน ดู เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ในสวรรค์อยู่อะไรนะ ในเทพนิยายอ่ะ ดอกสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนดอกไม้ หน้าร้อนก็จะอยู่ที่สวนดอกไม้ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะชื่อว่าอัลปิรูซูปุยสโต หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น Rhododendron พูดยากจังเลย ยายาเลย Rhododendron Park หรือว่าเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบพันปีอะค่ะทุกคน ก็ตรงนี้จะเป็นหลายหลายสายพันธุ์เลยแหละค่ะ มาปลูกเอาไว้ตรงสวนตรงนี้ ตอนนี้เขาออกดอกเยอะมาก ก็เลยได้มีโอกาสมาเดินเที่ยวชมดอกไม้ตรงนี้ มีหลายสีหลายสายพันธุ์มากค่ะ มีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ สีขาว สีชมพู สีโอรส สี คือสวย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆอะค่ะ คือจะมีอาจจะไม่ได้ถ่ายมาหมด แต่ว่าก็จะถ่ายเป็นส่วนส่วนหนึ่งอะค่ะ คือดอกดอกเขาเยอะมาก แล้วก็สถานที่ตรงนี้ก็กว้างเหมือนกันค่ะ แล้วคนก็เดินเยอะด้วย ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้เยอะขนาดไหน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะทุกคนสำหรับใครที่ลืมบอกว่าถ้าใครที่ชอบดอกไม้ก็รีบมานะคะ เดี๋ยวเลยเวลาเดี๋ยวเขาก็จะร่วงแล้วค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่แถวแถวฮากาค่ะ แถวแถวฮากาอยู่ในตัวเมืองเฮลซิงกินี่แหละค่ะ เป็นสวนสาธารณะเปิด 24 ชั่วโมงค่ะ มาได้ค่ะทุกคน มาชมดอกไม้ โอเค เดี๋ยวเราไปชมดอกไม้กันเลยค่ะ เนี่ยข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสีอะไรอ่ะสีขาวก็จะเป็นฝั่งนู้นนะคะ สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีเหลืองเข้ม สีส้ม สีชมพูอ่อน สีส้ม สีขาว สีม่วง อุ้ย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะทุกคน สวยมากค่ะทุกคนโอ้สวยมาก อันนี้ไม่รู้สายพันธุ์อะไรค่ะทุกคน ดูเต็มป่าอยู่ ดูความสวยค่ะทุกคน ข้างบนก็จะเป็นต้นไม้ ส่วนข้างล่างจะเป็นดอกเต็มป่าอยู่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปตรงช่วงกลางค่ะทุกคน คือป่าตรงนี้ก็จะเป็นดอกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปตรงช่วงตรงกลางกันค่ะ ช่วงนี้เลย จุดที่สวยที่สุด ฝั่งนี้จะเป็นดอกที่เขา เป็น ดอกเล็กๆอะค่ะ แต่อีกฝั่งตรงข้ามจะเป็นดอกใหญ่ๆ ดอกเหลือง มีหลายสี ทุกคนตรงนี้สวยมากเลยอะ ดู ดู พอดีเขาเดินผ่านก็สวยมาก โอ้ย ทุกคน ดู เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยอ่ะ ไม่ใช่อยู่ในสวรรค์อยู่อะไรนะในเทพนิยายอ่ะ ดอกสวยมาก มีทุกสีเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆ เนี่ย ถ้าเป็นสีชมพูจะละมุนละไมมากค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นสีโอรสเดี๋ยวพาไปดูสีชมพูค่ะ ทำทางเดินอย่างนี้ค่ะทุกคน คนมาเดินเยอะมากค่ะ ลักษณะดอกเนี้ยเหมือนดอกมะลิเลยค่ะดู ตรงนี้ก็จะเป็นดอกสีขาวค่ะ ขาวขาวแบบขาวจั๊วเลย เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสีชมพู ไม่รู้จะหันไปทางไหนนะนี่ชมพูอ่อน เนี่ย เป็น ดูละมุนมากค่ะทุกคน ดู สีชมพู สวยมาก
No niin, ja hymyä. Ihana selkeä stick tulee tuolta. <laughs> No niin, ota mä otan tämmöisen kuvan, tulee vähän laajemmin. No niin. Hyvä.
คนดูสวยมาก สวย อันนี้ดอกสีขาวล้วนค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นดอกสีชมพูหน่อยๆ ขาวชมพู ตัวที่ยังไม่บานก็จะเป็นแบบนี้ ดอกเขาอันนี้มันเป็นตูมๆ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะทุกคน เสียงข้างหลังเจ้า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  ทุกคน สีเขาสวยมาก สีออกม่วงๆ
Ja tegelikult on siin äge. Aga me teeks hoopis niimoodi, et me saame istuda sinna ääre peale, kui keegi
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงช่วงตรงกลาง ตรงกลางของสวน เดี๋ยว จะถ่ายมุมสูง อันนี้สีเหลืองผสมสีขาวสวยมากค่ะทุกคน ถัดไปก็จะเป็นสีเหลือง
Jedine.
สี
Jedem.
อันนี้ดอกเล็กเหี่ยวแล้วค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ นี่สีนี้ สวย โอเคค่ะทุกคนหลังจากพาทุกคนชมดอกไม้ไปรอบๆแล้วก็ได้เวลาลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชมคลิปนี้อย่างมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ